mombie
เขาจะเป็นอย่างนั้นไม่นานหรอกค่ะ จริงๆเราก็เจอมาเหมือนกันเนาะ
อือหือ
ในสามเดือนแรกที่อ่าสามเดือนแรกตรง
สามเดือนแรก เป็นช่วงต้องปรับตัวนะครับ แล้วก็ต้อง
ค่ะปรับตัว
สู้ๆนิดหนึ่งสามเดือนแรกเนี่ย
อาจจะต้องผลัดยาคุณพ่อนิดนึง
ช่วงโดยเฉพาะสองอาทิตย์แรกครับช่วยตลอดเลยครับอาทิตย์ที่สามบอกโอ้ดีจังเมื่อคืนลูกไม่ร้องเลยภรรยาบอกอืม
อืม
ฉันอุ้มทั้งคืนเลย <laughs> พ่อหูดับ
เห็นหน้าแล้วรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
แม่อาจจะเหนื่อยเนาะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่า
ส่วนใหญ่หนักสุดปรับตัวกี่เดือนคะอาจารย์เกิดเป็นกำลังใจให้คุณแม่ท่านนี้ที่กำลังหนึ่งเดือน
อ่า สุดๆเลยคือในสามเดือนค่ะถึงสามเดือน
อ่าสามเดือนแรกใช่ไหมคะ ก็คือประมาณหนึ่งถึงสามเดือนเป็นช่วงปรับตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้หนึ่งเดือนแล้วเป็นเป็นพีค
พีค
พีคมาก
พีคสุดคือเดือนหนึ่ง
อ่าพีคสุดคือเดือนหนึ่ง
ใช่อาจจะบางคนอาจจะขยายไปถึงสามเดือนเรื่องตื่นมาร้องเนาะตื่นมาร้องไม่มีเหตุผลไอ้ท้องก็ไม่อืดกินก็กินได้ไม่แหวะไม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ อืม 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 อืม
เป็นทุกบ้านนะคุณแม่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ
คุณแม่ว่า
บางทีก็อย่างที่บอกแหละว่าไม่ต้องเป็นแม่ที่ perfect ลูกติดเปย์บ้างก็ไม่เป็นไรถ้าแม่มีความสุข
ค่ะอืม อืม
เพราะคอนเซ็ปต์ก็คือลูกจะมีความสุขได้ต้องให้แม่มีความสุขก่อนนะคะ ไม่ใช่เราเห็นแก่ตัวนะ
อืมใช
แต่ถ้าแม่ไม่มีความสุขจะลูกให้มีความสุขได้ยังไง
่ จริงค่ะ
อืม